เริ่มต้นข่าวแรกของเรานะคะมาที่เรื่องราวของคดีความระหว่างจินสามีของหนิงปณิตากับแซนกันก่อนเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดทางจินได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังถูกแซนฟ้องหมิ่นประมาทแล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านจินจรินสามีของหนิงปณิตาค่ะเข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ส่วนตัวของภรรยาที่พาดพิงไปถึงแซนวิศาพัชนะคะทำให้ทางแซนเนี่ยทำการฟ้องจินในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะล่าสุดจินได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวนะคะโดยโพสต์ข้อความว่าผมและหนิงขอขอบคุณทุกคนที่ติดต่อมาให้กำลังใจและถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับพี่ๆนักข่าวที่ติดต่อมาตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตรบกวนรอทนายตั้มกลับจากฝรั่งเศสสอบถามเขาได้เลยตอนนี้ได้แต่งตั้งทนายตั้มสู้คดีนี้ค่ะขณะที่ทนายตั้มก็ออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าคุณหนิงปณิตาแล้วก็คุณจินธรรมวัฒนะแต่งตั้งให้ผมเป็นทนายเพื่อสู้คดีหมิ่นประมาทค่ะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมรอกลับไทยค่อยนัดพูดคุยกันอีกทีที่สำนักงานสาธรสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ครับ